สวัสดีค่ะครูแอ้ KASINA สอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตมาแล้วนะคะ ก็วันนี้มาไลฟ์กันแบบ แต่เช้า morning เลย โหดูดิ ตานี่แบบว่าตี่มากเลยอะขอใส่แว่นแล้วกันเนาะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขึ้นหัวข้อที่ว่า เมื่อคนรักนะคะ ไม่สนับสนุนความฝันคุณควรทำยังไงดี ไลฟ์สบายๆวันนี้นะคะ กับครูแอ้ KASINA ค่ะ เสียงดังฟังชัดหรือเปล่าเอ่ย ให้ชมบรรยากาศสวยๆก่อน ตอนนี้ เนาะ สวยไหมเอ่ย สวยเนาะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ไลฟ์กันมาหลายวันพอสมควรเลย เดี๋ยวขอหันไปฝั่งนี้ว่ามันสวยกว่าไหม ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงดังก็บอกกันด้วยแล้วกันนะคะ สวัสดีทักทายกันด้วยเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ อะไรนะ หัวข้อนิดนึงนะคะว่าถ้าคนรักไม่สนับสนุนความฝันเราควรทำยังไงดีนะคะ ก็มีคนเนี่ยที่ถามกันเข้ามาว่า คนรักเนี่ยไม่สนับสนุนให้เราทำในสิ่งที่เราฝันเนี่ยเราควรจะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูก็เลยจะเอาเทคนิคนะคะ ตอนที่ครูเนี่ยเริ่มทำเพจนะคะ มาเล่าให้ฟังกันนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ คือตอนแรกเนี่ย ตอนที่ครูเริ่มทำเพจนะคะ แฟนครูเนี่ยถามว่าเป็นคนที่ไม่สนับสนุนในการทำเพจของครูไหมนะคะ ก็ไม่นะคะ แต่ว่าเขาก็เห็นว่ามันเป็นความสุขของเรา เขาก็เลยยอมให้เราทำเนาะ สวัสดีค่ะ คุณชนาทิพย์นะ คนสวย ขอบคุณค่ะ เสียงดังฟังชัดหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยินยังไง เพราะว่าตรงนี้เขามีอะไรนะ มีพ่นน้ำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากให้ได้บรรยากาศชิลๆสบายๆเนาะ อ่ะ ก็คือตอนแรกนะคะ เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่า ตอนแรกที่ครูเริ่มทำเพจเนี่ย ถามว่าแฟนเนี่ยสนับสนุนไหม เขาก็ ให้เราทำอะไรก็ได้ไง แฟนครูก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาให้เราทำอะไรก็ได้ คือก็จะไม่ค่อยหวงห้ามในการที่ว่าทำไปถ้าเรามีความสุขอะไรเงี้ย แต่มันมีหลายๆคนนะคะ ที่ถามกันเข้ามาบอกว่าอยากจะสร้างตัวตน อยากจะ ทำงานออนไลน์ อยากจะโพสต์ขายของอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแฟนเนี่ย ไม่ยอมให้ทำนะ รู้สึกแบบหวงห้ามเราอะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าไม่สนับสนุนในความฝัน หรือแม้กระทั่งว่าเป็นงานด้านอื่นๆน่ะ ก็ไม่อยากให้เราทำนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นความฝันนะเนาะ ก็จะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ ว่าตอนแรกเนี่ยที่ครูเริ่มทำเพจเนี่ย แฟนเขาไม่ได้ห้าม แต่ว่าเขาก็ พูดประมาณว่า ถ้าไม่ได้ก็อย่าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าสมมติว่าไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากจะทำ ครูเนี่ยก่อนที่จะทำเพจอะครูทำหลายอย่างมามากเลยนะ เคยแบบ ทำเหมือนกับเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำพวกสปาทำอะไรหลายอย่างแต่ว่าบางครั้งบางอันมันก็ไม่ได้เหมาะกับเรามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จใช่ไหมแล้วพอที่มาเริ่มทำเพจเนี่ย แฟนเขาก็พูดบอกว่าถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าเสียใจให้เราทำไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้ทำสนุกสนุกแต่เนี้ยแฟนบางคนหรือว่าคนรักของบางคนหรือว่าสามีหรือว่าภรรยาของบางคนเนี่ย ก็ไม่ได้สนับสนุนในสิ่งที่เป็นความฝันของเราค่ะอย่างบางคนก็อาจจะอยากเปิดร้านบางคนก็อาจจะอยากแบบ ทำการทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเนาะแบบอาชีพที่เราใฝ่ฝันเนี่ยแต่เขาไม่สนับสนุนเป็นเพราะอะไรอะก็เป็นเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเกิดความห่วงเราเนาะห่วงเราห่วงความรู้สึกของเราถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จ มันก็ทำให้เราเสียใจได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องตีโจทย์ว่าที่เขาห่วงห้ามเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นห่วงเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็อย่าเพิ่งท้อใจกันไปทีนี้พอคนที่อยากจะทำนะคนที่อยากจะทำ เดี๋ยวเราย้าย location กันหน่อยนิดนึงนะเดินไปพูดไป คนที่อยากจะทำสิ่งที่เป็นงานที่เรารักหรือว่าความฝันของเราเนี่ย ควรจะทำยังไงอะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยากจะทำในสิ่งที่เรารักแต่ไม่มีใครสนับสนุนเนี่ยเราควรจะทำยังไงเราก็ใช้วิธีการง่ายๆที่ครูทำตอนแรกนะคะ ให้คนที่บ้านยอมรับว่าเอ้ยเราจะทำสิ่งนี้นะเราจะทำธุรกิจแบบนี้นะเราจะสร้างตัวตนแบบนี้นะก็คือข้อแรกนะคะถ้าใครดูอยู่นะคะหรือว่าใครเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่แน่เลยเชื่อไหมทำงานอยู่เพราะว่าครูเนี่ยมาชิลได้เพราะครูทำงานได้ทุกที่ เป็นไงล่ะ แบบเกทับอีกนะทำงานได้ทุกที่จ้านะคะจะทำงานที่เที่ยวก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ <laughs> นะ อ่ะก็เนี่ยแหละนะก็คือข้อแรกที่ครูทำนะคะวิธีการนะเอาไปใช้ได้ถ้าเกิดว่าคนรักหรือว่าพ่อแม่ก็ตามนะคะอาจจะไม่ได้สนับสนุนในสิ่งที่เราทำ ก็ให้เริ่มต้นจากการทำมันเป็นงานอดิเรกค่ะข้อที่1เนาะ ทำมันเป็นงานอดิเรก เวลาที่เราทำอะไรเป็นงานอดิเรกเนี่ย ความห่วงในการที่เขากลัวว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะมี drop ลงมา มันจะ drop ลงมาเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเราอาจจะทำเล่นๆก็ได้ เราอาจจะไม่ได้มากระทบกับงานหลักของเรา หรือไม่ได้มากระทบกับชีวิตของเรา หรือไม่ได้มากระทบต่อความรู้สึกของเราถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะทำมันเป็นความฝันของเรา อาชีพในฝันของเรา หรือว่าจะเป็นงานในฝันของเรา หรือว่าอยากจะมาสร้างตัวตนแบบครูเนี่ย ก็ทำมันเป็นงานอดิเรกก่อนนะ ซึ่งครูอ่ะก็ใช้วิธีการนี้ ครูก็ทำเพจเป็นงานอดิเรกก่อน ขายออนไลน์เป็นงานอดิเรกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยห่วงเรานะ ในการที่ว่าเราจะออกมาสร้างตัวตน ในการที่เราจะมาขายออนไลน์นะ เขาก็จะไม่ห่วงเรา เขาจะห่วงเราน้อยกว่า เพราะเราก็ยังทำงานหลักของเรา ทำธุรกิจที่บ้านเป็นงานหลักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำมันเป็นงานอดิเรกก่อนนะคะ สำหรับใครที่อยากจะทำความฝันเนาะ พอเราทำเป็นงานอดิเรกเนี่ย ตอนนั้นครูก็ทำ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงต่อวันเนาะ ในการทำเพจ ในการออกมาไลฟ์นะ ในการเขียนโพสต์อะไรต่างๆเนี่ย ครูก็ใช้ วิธีการ 2 ชั่วโมงต่อวันที่ไม่ให้มากระทบกับงานหลักของเรา แล้วก็ไม่กระทบต่อแบบงานที่บ้านฉันก็ช่วยเธออะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ ฉันก็ทำมันเล่นๆทำเป็นเหมือนเล่นๆนะ แล้วมันก็สนุกจริงๆนะ ทำเล่นๆเนี่ยมันสนุกกว่าการต้องมานั่งซีเรียสทำจริงจัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำมันแค่วันละ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเราหรือว่าแฟนของเรา เขาก็จะไม่รู้สึกว่าเรากำลัง เปลี่ยน เรากำลังไปสู่ความเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาชีพอะไรที่อยากจะทำให้ทำเป็นงานอดิเรกก่อน ค่อยๆทำไปก่อนนะ ทำให้สนุกเนาะ แล้วเขาจะไม่รู้สึกว่าเป็นห่วงเรามาก แล้วเขาจะไม่รู้สึกว่าเราเสี่ยงมากเกินไป บางทีบางครั้งที่เขาห่วงเราเพราะเขากลัวเราผิดหวังนั่นเอง โอ้ เข้ามาหลายคนแล้วนะคะ ทักทายกันด้วยเนาะ ส่งหัวใจวิ้ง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 กันมาด้วยนะ ให้ดูบรรยากาศภูเขาด้านหลังสวยๆนะ คือตรงเนี้ยมันร่มที่สุดแล้ว ก็เลยมานั่งไลฟ์ตรงนี้ นะ ตรงอื่นก็สวยมากเลยนะ ด้านหลังก็สวย นะ ด้านนี้เป็นฝั่งโรงแรม นะ มันมีด้านฝั่งต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากเลย มีข้างล่างอีกติดแม่น้ำเนาะ มาต่อกันนะคะ ทำเป็นงานอดิเรกก่อนเนาะ ข้อที่2ก็คือ ทำให้สนุกจ้านะ ถ้าเราไม่สนุก เนาะ เราเรียนเรื่องพลังงานมาเนาะ vibration มันไม่สนุกว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำก็ไม่สนุกเลย แล้วก็ ทำแล้วเครียดอะ ความห่วงหรือว่าความรู้สึกลบ มันก็ยิ่งเยอะลง แล้วคนที่เขารักเราอ่ะ คนรักเราอ่ะ เขาก็ห่วงความรู้สึกเราอ่ะเป็นที่ตั้งอยู่แล้วใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะยิ่งห่วงเราหนักกว่าเดิมอีกนะ พอเขาห่วงเราหนักกว่าเดิมนะ เขาก็ยิ่งห่วงห้ามเราหนักกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องทำให้มันสนุกเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความสุขในการทำ เพราะตอนแรกที่ครูทำเพจเนี่ย ครูโอ้ยมันมากสนุกมากเลย แฟนครูเขาก็จะไม่รู้สึกว่า เฮ้ย เราเครียดหรือว่า ยิ่งทำแล้วยิ่งมีความสุข พอยิ่งทำแล้วยิ่งมีความสุขอ่ะ เขาก็ยิ่งแบบ ดีเว้ย พอทำแล้วมีความสุขอ่ะ แสดงว่า เมียเราก็มีความสุข แฟนเราก็มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ยิ่งทำแล้วมีความสุข เขาก็ยิ่งอยากให้เราทำ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราฝันเนี่ย ไม่ว่าจะอยากเป็นอาชีพอะไร ไม่ว่าอยากจะทำอะไร ก็ทำให้มันสนุก แล้วคนรอบข้างเขาจะหมดห่วง แล้วเขาก็จะอยากให้เราทำ เพราะเรามีความสุขใช่ไหม มาต่อข้อ3นะ มาสั้นๆง่ายๆไวๆได้ใจความนะ อย่ายืนแล้วกันข้อนี้นะ จะได้เห็นวิวไกลๆนะ ข้อที่3ก็คือนะ ทำจนมันสำเร็จนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆว่านะคะ ถ้าเรามีความฝันที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วเราก็มัวแต่ว่าเครียดกับมันเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำแล้วแบบเครียดวะ ทำแล้วรู้สึกไม่ดีนะ คนก็ต้องแบบ คนที่เขารักเราอะ เขาก็ต้องเป็นห่วงเราอยู่ดีใช่ปะ เพราะฉะนั้นคนที่ถามกันเข้ามาว่าแบบ อยากจะมาสร้างตัวตน อยากจะ สร้างเพจ อยากจะออกมาสร้างตัวตนแบบครูแอ้ อยากจะทำอาชีพใหม่ที่มันเป็นอาชีพที่แบบ เรารักเราฝันเราอยากจะทำมันเนี่ย แล้วแฟนห้ามคนรักห้ามเนี่ย ก็เพราะว่าเรานะทำมาแล้วเครียดใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำก็คือทำให้มันสำเร็จนะ ทำให้มันสำเร็จนะ แล้วเมื่อคุณทำมันสำเร็จแล้วเนี่ยนะ คุณก็จะสามารถที่จะทำให้คนรักของคุณเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยโอเคดีงามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทางนั้นมันไม่ได้เราเดินไปกันไม่ได้ไง
<coughs> นะคะ ก็เนี่ยข้อสุดท้ายคือทำให้มันสำเร็จนั่นเองนะคะ เมื่อเราทำมันสำเร็จนะ ทำเริ่มจากการเป็นงานอดิเรกก่อนนะคะ แล้วพอทำมันสำเร็จเราเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เขาก็จะหมดห่วงนะ เพราะตอนที่ครูทำตอนแรกๆเนี่ย มันก็ไม่สำเร็จนะ <laughs> ไม่ใช่มันไม่สำเร็จ มันยังไม่สำเร็จ เขาก็ยังห่วงเราอยู่ แต่พอเราเนี่ยสำเร็จ โอ้โห ลุงนี้มาไลฟ์ตรงนี้ดีกว่า หน้าสวยกว่าอีก แอบมีบอกว่าหน้าสวยกว่าอีกนะ พอคุณทำมันสำเร็จแล้วนะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ย นะ บอกกับเขาได้ว่า เอ้ย สิ่งที่ฉันฝันมันสำเร็จแล้วเว้ย ความภูมิใจของเราเนี่ย มันก็จะสำเร็จแล้วนะคะ แล้วพอเขาได้เห็นความสำเร็จของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะ ยินดีแล้วก็ชื่นชมไปกับเราแล้วเขาก็จะหมดห่วงแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเนี่ยแหละ3เทคนิคที่ครูใช้ตอนที่ครูทำงานออนไลน์ตอนแรกๆเลยนะคะตั้งแต่แบบตอนขายออนไลน์ตอนแรกนะแฟนพี่ต้นบอกว่าขายได้500นะตอนแรกครูขายกำไลหินอะไรอย่างเงี้ยเนาะขายได้เส้นหนึ่งขายได้500ก็ดีใจด้วยแล้วนะคะแต่พอณตอนนี้นะคะโอ้โหนะชีวิตนะอิสระเงินก็ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ยิ่งรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเงินก็ได้แบบว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะมีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลาแล้วก็สถานที่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่นะคะสนใจอยากจะลงเรียนคอร์สหรือว่าอยากจะทำสร้างตัวตนแบบครูนะคะหรือว่าจะเอาธุรกิจของเราเนี่ยไปไว้ในออนไลน์นะคะหรือว่ามีความใฝ่ฝันนะคะก็มาลงเรียนคอร์สเด็กปั้นกันได้เนาะ <laughs> เพราะว่ากำลังอยากจะปั้นคนนะคะ <laughs> ที่มีความฝันเหมือนกันนะคะอยากจะปั้นคนที่ทำธุรกิจอยากจะปั้นคนที่มีงานหรือว่าแม้ทั้งบางคนถามมาว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเราไม่มีสินค้าเราจะทำได้ไหมจะเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะถ้าเราสามารถที่จะอยากขายความรู้นะก็มีน้องคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ครูเนาะ เขามาลงเรียนคอร์สเด็กปั้น เขาอยู่ที่อิตาลีนะคะเขาชื่อเจียเจียนะอยู่อิตาลีเขาสอนวาดรูปนะแล้วเขาก็อยากจะเปิดคอร์สวาดรูปก็เลยมาลงเรียน คอร์สปล่อยของรุ่นเด็กปั้นของครูนะซึ่งครูอ่ะปกติจะสอน เป็น DNA เศรษฐีที่เป็นเจอตัวนะคะอันนั้นก็เป็นหมื่นกว่าบาทเนาะหมื่นกว่าบาทแต่ว่าครั้งเนี้ยครูสอนออนไลน์เพราะพวกเราจะได้สะดวกเพราะว่าบางคนเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ย DNA เศรษฐีเนี่ยมีบินมาจากสิงคโปร์แล้วก็มีบินมาจาก กาตาร์นะคะเพื่อมาเรียนนะแล้วก็บินมาจากสงขลาบินมาจาก ขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อมาเรียนกับครูที่กรุงเทพทีนี้ครูก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย อ่ะ ครั้งนี้เราทำเป็นออนไลน์กันดีกว่านะคะจะได้แบบว่าเรียนกันได้แบบเยอะมากขึ้นนะคะเพราะว่าอันนั้นเรียนวันเดียวมันก็คือเรียนก็ได้ผลลัพธ์แหละแต่ว่ามันรีบเรียนกันนะเนาะครั้งนี้ก็เลยทำออนไลน์ซึ่งคอร์สแบบเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบว่าตั้งแบรนด์ของเราคืออะไรนะแบรนด์ตัวตนของเราคืออะไรแล้วก็ทำการสอนตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยสอนการเขียนคอนเทนต์ซึ่งครบวงจรสำหรับการทำออนไลน์การทำเพจเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรียนออนไลน์นะคะราคาแค่ 3,500 บาทเท่านั้นแลกกับอิสรภาพทางด้านเวลาการเงินของเราอิสรภาพทางด้านชีวิตของเราเพราะฉะนั้นมันโคตรจะคุ้มเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คอร์สเนี้ย มันจะมีครูรู้สึกว่าครูสนุกกับการทำให้นักเรียนทำเวิร์กช็อปเพราะฉะนั้นมันจะมีการทำเวิร์กช็อปที่เราจะได้ทำจริงๆด้วยนะคะเราก็รวมถึงมีการบ้านให้ส่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กปั้นเนาะยังไงก็ต้องปั้นให้รอด เพราะฉะนั้นลงเรียนกันได้นะจ๊ะ inbox เลยพี่การไป inbox โรงเรียนได้เลยนะคะพี่การนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะเอาธุรกิจของตัวเองเอาสินค้าของตัวเองนะคะมาลงในออนไลน์หรือว่าจะเอา ความรู้ของตัวเองมาเปิดคอร์สสอนออนไลน์นะก็สามารถลงเรียนได้เหมือนเจีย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 จะเปิดคอร์สสอนวาดภาพนะคะวาดภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเจเจก็ทำในออนไลน์เพราะเจเจอยู่อิตาลีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครสนใจลงเรียนได้เลยนะจ๊ะ inbox ไปเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย